วันนี้ภาคเหนือเนี่ยอากาศตอนเช้าๆเริ่มเย็นแล้วนะครับอุณหภูมิก็จะเริ่มลดลง หนึ่งถึงสอง องศาในช่วงเช้าๆจะเหลือฝนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากกำแพงเพชรก็อาจจะยังเจอฝนอยู่นะครับส่วนภาคอีสานก็เหมือนกันเลยตอนเช้าเริ่มมีอากาศเย็นรับรู้ถึงลมเย็นที่มาลมหนาวแล้วอุณหภูมิลดลงนิดเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดระหว่างวันไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ สามสิบสาม องศาที่มหาสารคามภาคกลางวันนี้ฝนอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนแถวๆจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีและสมุทรสงครามครับ
ขณะที่ภาคตะวันออกวันนี้มีโอกาสเจอฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ถ้าจะตกก็ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีที่จังหวัดตราดนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ที่ปราจีนบุรี สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ขณะที่ภาคใต้วันนี้ยังคงมีมรสุมนะครับ มีโอกาสเจอฝนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งก็ต้องเตือนภัยกันที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และที่พัทลุง ห่างฝั่งถ้าเจอฝนมีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับกรุงเทพปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเจอฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อากาศร้อนชื้น มีเมฆมากตลอดทั้งวัน สูงสุดอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสที่ปทุมธานีและกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ